สำหรับอัตราเงินเฟอ้อของไทยประจำเดือนมังกรปี2023ก็ออกมาเป็นทีเหยบะหอยถือว่าอัตราเงินเฟอ้อของไทยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องเลยโดยอัตราเงินเฟอ้อประจำเดือนมังกรปี2023ของไทยอยู่ที่5 0.2%ซึ่งมีการลดลงต่ำที่สุดในหอบเก้าเดือน ขณะที่อัตราเงินเฟอ้อพื้นฐานหรืออัตราเงินเฟอ้อที่บอนับหมวดอาหารสดและพลังงานโดยอัตราเงินเฟอ้อพื้นฐานของไทยนี่อยู่ที่3.04% โดยคาดว่าอัตราเงินสสเ,เฟ้อของประเทศไทยในปี2023จะอยู่ในล่ารับ2.3เปอร์เซเท่านั้นโดยสำนักงานานโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของไทยหรือสอนคอ,ก,อกระทรวงพาณิชย์ของไทยเปิดเผยว่า ค่า CPI หรือลัตสนี่นีราคาผู้บริโภคของไทยประจำเดือนมังกรปี2023อยู่ที่1 0 8 1 8โดยค่า CPI ของไทยประจำเดือนทันว่าปี2022อยู่ที่1 0 3 0 1กัถือว่าค่า CPI ของไทยนี่ก็เพิ่มขึ้นมากขึ้กันเนาะแต่ว่าเพิ่มมากน้อยเดียว ส่งผลให้อัตราเงินเฟอ้อทั่วประเทศไทยอยู่ที่ 5. 0.2%ลด,ดลงจากเดือนธันวาคมปี2022โดยอัตราเงินเฟอ้อเดือนธันวาคมปี2022ของไทยอยู่ที่เ8 9โดยอัตราเงินเฟอ้อในเดือนมกราคมปี2023ของไทยอยู่ในระลับที่ว่าต่ำที่สุดในหอบเก้าเดือน ตามการสลอดตัวของราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานและอาหารขณะที่อุปสงค์ในประเทศไทยปรับตัวดีขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวเทศกาลปีใหม่และตุ๊ดีีนส่งผลให้มีการใสใจ่ายที่คึกคักกว่าปีที่ผ่านมา <c oughs> เมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟอ้อต่างประเทศในวงเล็บข้อมูลล่าสุดเดือนท่านว่าปี2022 พบว่าอัตราเงินเฟอ้อของไทยอยู่ในระดับที่ว่าดีกว่าหลายประเทศตัวอย่างเซนสหรัฐอเมริกาสหราาสนาจักรอิตาลีและเม็กซิโกรวมถึงในประเทศอ,อาเซียนของพวก华าก็คือลาวฟิลิปปินส์และสิงคโปร์โดยอัตราเงินเฟอ้อของไทยสเสียทั้งปี2022อยู่ที่6.08เท่านั้น โดยทานวีซ่านั้นนี่วาดจินนาห้องผัวมวยการซอรนอคอบูว่าอัตราเงินเฟอ้อของไทยยังอยู่ในระดับที่ว่าสูงอยู่ในเดือนมังกรปี2 0 2 3นี้ซึ่งเป็นพ้นมาจากราคาสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มที่บอมีธาตุเหลาไล่ปรับโตสูงขึ้น7.70%โดยเฉพาะพวกอาหารสำเร็จหูบพักแลหมากไม่ ขขาวสานและไข่ไก่เป็นตน้นโดยสาเหตุสำคัญก็ยังคงเป็นต้นทุนในการผลิตยังอยู่ในระรับที่ว่าสูงและอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในส่วงเทศกาลและวันหยุดยาวสำหรับราคาสินค้าที่มีราคาที่ว่าลดลงก็คือ สินหมูด้วยความทิวามีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการรากาสินค้าที่มีราคาทิวารุดลงก็คือพักสดแหลมหมากไม้บางสนิทวอย่างเน้นขิงถั่วฟักเงาริกสดแครอทหมากถั่วเดียนเป็นตน้นโดยสินค้าในหมวดอื่นๆที่บรแมนอาหารแหละเครื่องดื่มราคาแมนมีการปรับโตสูงขึน 3.18%ตามราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันเสื่อไฟที่สูงขึ้นทุกประเภทบ่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าและแก๊สหุงตม้มรวมทั้งค่าโดยสารรถสาธารณะก็มีการปรับโตสูงขึ้น เส้นเดียวกันกันกบวัดสะดุก่อสางค่าแห้งสร้างค่าใชส้จ่ายส่วนบุคคลสิ่งที่เกี่ยวของกับการทําความสะอาดบ่ววานจะเป็นน้ายาล้างจานน้ํายาปั๊บผ้านุ่มผงซสักฟอกก็ยังมีราคาที่ว่าสูงขึ้นอยู่สำหรับสินค้าที่มีการปั๊บราคาดูดลงก็คือเครื่องใส้ไฟ,ฟฟ้า เสือและส่งผลิตภัณฑ์ป้องกันและบำรุงผิวแป้งพัดหนา้าอ้อมสำเร็จรู้และค่าสมาสิเคเวนทีวีก็มีการปรับราคาดูดลงอันนี้แมนยูประเทศไทยเดือถูกฐานโมเมนอยู่ประเทศเลรวส่วนค่า CPI หรือว่ารัสนีราคาผู้บริโภคของเดือนมังกรปี2อ2 3นเมเมื่อเทียบกับเดือนท่นว่าปี2022 สูงขึน0.30%ตามการสูงขึ้นของสินค้าในหมวดอื่นๆที่บรแมนอาหารและเครื่องดื่ม0.41%โดยสาเหตุสำคัญมาจากราคาน้ำมันเสื่อไฟที่เพิ่มขึ้นทรงผลให้ค่าโดยสารสาธารณะปรับโตสูงขึนอย่างไรก็ตามยังมีสินค้าสำคัญหลายอย่างที่ว่ามีราคาที่ลด,ดลงลังที่คอยเลยเก้าามาก,ก่อนหนานี้ โดยแนวโน้มอัตราเงินเฟอ้อประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี2023ของไทยจะขยายตัวในอัตราที่ลด,ดลงโดยปัจจัยที่จะเหตุให้อัตราเงินเฟอ้อของไทยยังคงอยู่ในระดับที่ว่าสูงอยู่กับเป็นผลมาจากราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานทั้งน้ำมันเสื้อไฟคาไฟฟ้าและแก๊สถุงต้มที่ทรงผลทั้งทางกงและทางอ้อมต่อเงินเฟอ้อ และราคาสินค้าในกลุ่มอาหารที่ปรับสูงขึ้นตามต้นทุนการผลิตยังอยู่ในดับาที่ว่าสูงเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาทั้งค่าวัตถุดิบค่าขนส่งและค่าจ้างแรงงานเป็นต้นประกอบกับอุปสงค์ในประเทศไทยปรั๊บโตสูงขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวอย่งางไรก็ตามเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มที่ว่าจะะรอดว ซึ่งจะเหตุหายความต้องการบริโภคโดยร่วมแล,ล่ราคาน้ำมันเสื้อไฟสลอดตัวนำ้ำและเงินบาทของไทยก่อแข็งคาขึ้นส่งผลหายต้นท้นการนํำเขาสินค้าของไทยดุดลงซึ่งจะเป็นปัจจัยที่กดดันหายอัตราเงินเฟ้อของไทยบอ่อสูงไปกว่านี้ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ของไทยได้คาดการอัตราเงินเฟ้อของไทย ประจำปี2 0 2 3อยู่ระหว่าง2.0หา3.0เอร์เซ็นต์หรือมีค่ากาลงอยู่ที่2.5เปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นอัตราเงินเฟอ้อที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยและหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างมีนยัยยะสำคัญก็จะมีการทบทวนอีกครั้งอันนี้ก็เป็น ดังเล่าข่าวสารเกี่ยวกับเงินเฟ้อของไทยเนาะซึ่งก็ต้องย้ำอีกเท่านึงเนาะว่าอันราคาสินค้าขึ้นลงที่ข่อยเว้ามาในเนื้อในรายละเอียดนั้นแมนอยู่ที่ประเทศไทยเด้อบ่ได้อยู่ที่ประเทศลาวอ่าสําหรับอัตราเงินเฟ้อของไทยก็ถือว่าต่ำกว่าอยู่ลาวหลายเปอร์เซ็นต์เลยเนาะอยูเล่าเท่าไรเดือนมื่อกรปี2023อัตราเงินเฟ้อของสปปลาวอยู่ที่40.30%ซึ่งของไทยแมนอยู่ที่ 5.02%ก็ถือกว่าอัตราเงินเฟอ้อของไทยเรานี่ห่างกันขนาดโดยสำหรับคลิปนี้ข่อยก็จะมาเพียงเท่านี้ละภายในคิเทนเนลไรก็ลรลองแสดงคำคิดเห็นบอกกันได้ขอขอบใจมื่อถูกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันไหมในคลิปนา